ส่วนมาเยี่ยมน้องๆ เพิ่นกะอยู่เป็นสัดเป็นส่วนเพิ่นนะคะ แซ่บบ่คะ อ๋อ เพิ่นตอบว่าแซ่บค่ะ ค่ะ มีที่นั่งเล่นด้วยนะคะ มีที่พักผ่อนด้วย แล้วก็มาเที่ยวที่งานเกษตรแฟร์ ให้อาหารเสร็จแล้วคุณก็ได้ดูคอนเสิร์ตด้วยนะคะ เชิญก่อนค่ะ คุณหมอคะ พิสูจน์จับต้องได้ค่ะ 20 บาทค่ะ คุณหมอ ซอยลูกหลาน อันอยู่ในบ้านเรือนทองเรือนไทยเฮานั่นล่ะค่ะ นะคะเนาะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ผู้ใดยังบ่เคยเห็นมาเด้อค่ะ อยู่สุรินทร์ อยู่ร้อยเอ็ด อยู่สารคาม อยู่เบิดประเทศไทย เคยเห็นบ่คะเนี่ย ผู้ใดเนี่ยบ่เคยเห็น หมาแคระ สูงเท่าเอวเลยค่ะนะคะ แต่ถ้าเท่าหน้าอกมันก็สิว่าบอกแตงโมมันก็บ่ได้เนาะ มันต้องเท่าเอวค่ะนะคะ มาเด้อค่ะ คืนนี้มีคอนเสิร์ตค่ะ ที่งานเกษตรแฟร์จังหวัดร้อยเอ็ด มีหนุ่มสาวมาเที่ยวนะคะ ค่ะ โอ้ ค่ะ หน่วยงานสาธารณสุขเพิ่นก็เมื่อยหลาย <laughs> เพิ่นก็เมื่อยเนาะ เมื่อยแม่นบ่คะ <laughs> มื้อนี้เงินเดือนออกค่ะ <laughs> แม่นบ่ ฉะนั้นเมื่อยหลายเพิ่นก็มานั่งที่งานเกษตรแฟร์ของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ จากข้าวหนึ่งเดียว ส.ภาณิชย์ ก็ได้มาอยู่ที่งานเกษตรแฟร์ของจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่ล่ะค่ะนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ คืนนี้มีคอนเสิร์ตค่ะ ถ้าไผบ่ติดธุระอิหยังกะมาเที่ยวเด้อค่ะ งานเกษตรแฟร์ของจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้วันพระ พระจันทร์เต็มดวง สาธุ สาธุ ก็ขอให้ข้าวหนึ่งเดียว ส.ภาณิชย์ มีแต่คนเมตตาเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่งานเกษตรแฟร์จังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานี่ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ